จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด จัดกิจกรรม สิบสอง พฤศจิกายน วันจป.ครบรอบ สามสิบหก ปี ภายใต้ชื่อ จป.แปดริ้ว สร้างความปลอดภัย ใส่ใจทุกแห่ง ด้วยในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด เล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรที่ทำหน้าที่ด้านความปลอดภัยในการทำงาน กำหนดกิจกรรม วันจป.ครบ สามสิบหก ปี โดยมีกิจกรรมร่วมทำบุญ ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แด่ผู้ใช้แรงงานที่ล่วงลับไปแล้ว ณ วัดบางสมัคร ตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยนายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัด ภาคีแรงงานจังหวัด และจป.ฉะเชิงเทรา ร่วมกิจกรรม จป.แปดริ้ว สร้างความปลอดภัย ใส่ใจทุกแห่ง ณ วัดบางสมัคร อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยถวายสังฆทาน จตุปัจจัย ผ้าไตรจีวร อุปกรณ์ป้องกันโควิด อุปกรณ์ทำความสะอาด น้ำดื่ม และถังดับเพลิง แด่พระภิกษุสงฆ์ และชุมชนบริเวณวัดบางสมัคร กิจกรรมดังกล่าวสร้างความสัมพันธ์ให้แก่ภาคเอกชน และส่วนราชการ ร่วมกันในการดูแลความปลอดภัยในการทำงาน ปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้ใช้แรงงาน ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆกันนะคะ คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ